Welcome to Coin2Moon Podcast Podcast ดีๆที่จะพาทุกคนไปมูน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin2Moon อีกครั้งนะคะ ช่องที่จะนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับ Cryptocurrency DeFi และเทคโนโลยีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ในวันนี้นะคะ Coin2Moon จะมาพูดถึง Airdrop กันค่ะว่า Airdrop คืออะไรนะคะ Airdrop เป็นวิธีการหนึ่งที่มีการแจกจ่ายคริปโตหรือโทเค็นไปยังกระเป๋าบนบล็อกเชน มีการโอนหรือแจกรางวัลให้กับผู้ที่ทำตามเงื่อนไข โดยปกติแล้วเนี่ย Airdrop มีใช้ไว้สำหรับโปรโมททำการตลาดให้มีแรงจูงใจแก่ผู้ที่ใช้งานเข้ามาถือเหรียญโทเค็นนั้นๆมากขึ้นค่ะ หรือเป็นการให้รางวัลกับผู้ที่เข้ามาร่วมสนุกในแคมเปญ รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้ Airdrop เพื่อสร้าง DAOs หรือองค์กรอิสระแบบกระจายอำนาจค่ะ โดยโอนความเป็นเจ้าของและความรับผิดชอบจากทีมงานหลักไปยังผู้ใช้งานต่างๆนั่นเองค่ะ และน้องมูนเชื่อว่าเพื่อนๆคงสงสัยว่า Airdrop เนี่ยทำงานอย่างไรนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยการทำงานของ Airdrop จะแบ่งเป็น 2 ประเภทค่ะ โดย1นะคะก็จะเป็น Airdrop ที่มีวันที่และกรอบเวลาที่แน่นอนสำหรับการเปิดตัว โดยได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างกระแสในหมู่ชุมชนคริปโต และมักจะมีกิจกรรมเฉพาะต่างๆนะคะมาให้ผู้ใช้งานได้เข้าร่วมนั่นเองค่ะ และแบบที่2ค่ะก็คือ Airdrop ที่เลือกที่อยู่ของกระเป๋าเงินและสุ่มปล่อยโทเค็นโดยผู้ใช้เนี่ยจะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนค่ะ โดยทั่วไปนะคะจะใช้ Airdrop ประเภทนี้เพื่อทำให้ผู้ใช้งานประหลาดใจนั่นเองค่ะ และตัวอย่างของการแจก Airdrop นะคะ ในปี 2020 นะคะ Uniswap ได้ทำการแจก Airdrop แจกเหรียญ Uni และที่น่าสนใจนะคะก็คือ Uniswap เนี่ยมีการกระจายโทเค็นของตนด้วยการ Airdrop เหรียญให้กับทุกคนที่เคยใช้งานตามเงื่อนไขค่ะ โดยทั่วไปแล้วทุกคนที่ใช้ Uniswap เนี่ยจะได้รับโทเค็นจำนวน 400 Uni ไปแบบฟรีๆเลย ซึ่งถ้าหากผู้ที่ได้รับเหรียญ Airdrop ฟรีและทนถือเหรียญมาถึงปัจจุบันนะคะ พวกเขาจะได้รับเงินฟรีเป็นมูลค่ามากกว่า 4,200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 140,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ และวิธีการรับ Airdrop นะคะ ผู้ที่ต้องการรับ Airdrop เนี่ยจะต้องทำกิจกรรมต่างๆตามเงื่อนไขที่ผู้แจกได้กำหนดไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อนมาเทรด การกดติดตามบัญชีโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ หรือการกรอกข้อมูล โดยที่ผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องทำตามเงื่อนไขทุกประการค่ะ และจะต้องอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ Airdrop นะคะ ที่น้องมูลนำมาเสนอเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าถูกใจโดนใจเพื่อนๆนักลงทุนคนไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้น้องมูลด้วยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนค่ะที่มีข้อมูลดีๆอยากให้น้องมูลนำมาเสนอ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะน้องมูลขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Coin2Moon วันนี้สวัสดีค่ะ